สวัสดีค่ะ
Jag har öl
พี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกัน มื้อนี้มาบ้านน้องสาวจ้ามาบ้านน้องสาว แฟนเพิ่นห้าสิบ ก็เลยมาเยี่ยมกันบ้านเพิ่นอยู่บ้านพักร้อนเพิ่นเอิ้นส้มมาตุกาแม่จ้าอยู่นี่อยู่ริมทะเลก็งามงามก็เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งนั่นแหละซ้ำบ่แม่นบ้านพักร้อน แต่ว่าเพิ่นมีบ้านอยู่ทางอันในเมืองอีก เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ในเมืองเนาะ เพราะว่าหน้าร้อนเพิ่นก็เข้ามา เพิ่นออกมาพักร้อน เพิ่นออกมาเสริมเอาบรรยากาศ มีไก่สะเต๊ะแล้วก็มีน้องเพิ่นเฮ็ดผ้าหมูแล้วก็ส้มตำส้มตำบ่บ่จัดจ้านดอกจ้าเพราะว่ากินกับฝรั่งเพิ่นลูกหลานเพิ่นก็กินนำได้ค่ะ นี่ก็มีปลาเนี่ยมีน้ำพริกพร้อม แล้วก็มีอันนี้แม่นหยังนี่
ข้าวเหนียว
เออข้าวเหนียวน้องเพิ่นก็นึ่งข้าวเหนียว แล้วก็อันนี้หม้อหุงข้าวแม่จ้าพี่น้องโอ้ยยายจ๋าก็เฮาก็เห็นหม้อหุงข้าวแบบนี้เนาะก็อย่าสิว่าเซ้ยถ้าอยู่เมืองนอกน้องเพิ่นว่าหอบมาจากเมืองไทยเพิ่นได้จ้านี่พี่น้อง อืม นี่ดอกไม้นี่มาจ้าจ๋าก็พามาเบิ่งนี่ได้ผักมาสู่ น้องเพิ่นกินกับส้มตำกินกับลาบนี่ เดี๋ยวบัดนี้เพิ่นก็สิให้พนักงาน มาไผสิเอาหยังก็เข้ามาเอาตัวบัดนี้เนาะ
จ้า
เอาน้องลาอันอันทักทายกับแฟนคลับเอื้อยแน่อันเจ้าของบ้าน
ตามสบายเลยบัดนี้ หวัดดีจ้า
นี่จ้าน้องสาวนี่น้องสาวนี่ล่ะน้องสาวนี่ล่ะผู้เพิ่นซอย
หวัดดีจ้า
ผู้เพิ่นซอยชีวิตยาจ๋ากับพ่อใหญ่ไว้นี่น้องฮักน้องแพงน้องเพิ่นเป็นคนหนองคายค่ะพี่น้องนี่น่ารักใจดีเพิ่นทำงานเป็นผู้ซอยพยาบาล เป็นนางพยาบาล นี่ค่ะ
บรรยากาศข้างนอกงามงามเด้อ
ค่ะ นี่บรรยากาศข้างนอก
คนเมืองนอก
ทางนอกบ้านเพิ่นจ้านี่ อยู่เมืองนอกก็อยู่บ้านนอกก็บ่แม่นบ่แม่นบ้านนอกเด้อจ้าอยู่เมืองนอกนี่เพิ่นบ้านเพิ่นมี เขาเจ้าเป็นพื้นที่สีเขียวจ้าพี่น้อง พื้นที่สีเขียวแล้วก็มีต้นไม้ต้นไร ในหมู่บ้านก็ต้นไม้แบบ บ่คือบ้านเฮาบ้านเฮากันเป็นหมู่บ้านก็เปลี่ยนไปเบิดด้วยหมู่บ้านด้วยปูนซีเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มาอยู่เมืองนอกเพิ่นเป็นหมู่บ้านก็ยังมีต้นไม้เป็นพื้นที่สีเขียวนี่ล่ะ ย่าจ๋ามักมักแบบนี้ล่ะค่ะ บรรยากาศของบ้านเขาเจ้า คือชอบ นี่กุหลาบ อันเพิ่นสิเฮ็ดเป็นข้างมันขึ้นนี่ อันเพิ่นสิขึ้นมันสิเป็นเครือเป็นดอกเป็นเป็นพวงพวงเด้อจ้านี่กุหลาบนี่ กุหลาบบ้านเพิ่นงามงามนี่เพิ่นกำลังสิเฮ็ดเป็นพวงเฮ็ดเป็นข้างมันขึ้นอยู่นี่ นี่มาทางนี้เพิ่นก็ปลูกบักอื้อไว้ ปลูกหมากอื้อปลูกหมากเวียนแบไว้นี่ค่ะ นี่หมากเวียนแบเป็นมันเป็นเครือ อันนี้อันนี้ดอกดอกมะเขือเทศได้อจ้านี่ ดอกมะเขือเทศของน้องเพิ่นเพิ่นว่าซุปีมันดกอยู่ปีนี้มันหมากบ่ค่อยมีมันบ่ดกว่าซั่นมีแต่ดอก ก็เลยว่ายาจ๋าว่าอยู่สิบอกวิธีเพิ่น นี่ค่ะพี่น้องสิบอกวิธีเพิ่นอยู่ รถสิเฮ็ด น้ำปุ๋ยหมักมาให้เพิ่นอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะ อยู่สูงคักส่ำใดค่ะพี่น้องเบิ่งวิวบ้านเขาเจ้า อ่ะ นะ เบิ่งวิว วิวสวยจ้ะวิวธรรมชาติจ้ะอากาศเย็นดี เย็นสำบายค่ะพี่น้อง นี่มาวิวด้านทางนี้น้องเพิ่นก็อัน นี่น้องเพิ่นก็ปลูกผัก เพิ่นน่ะค่ะพี่น้อง วิวของทะเลริมอยู่ริมทะเลอยู่ริมน้ำค่ะพี่น้อง ก็สิลมแรงแหน่ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องอยากให้พี่น้องเบิ่งวิวเบิ่ง นี่นำกันเนาะ นะ วิวสวยจ้ะ นี่ วิวสวยค่ะพี่น้อง บ้านริมทะเลค่ะเพิ่นเอิ้นว่าเป็นบ้านพักร้อนของเพิ่น แต่เขาเจ้าก็เป็นกลุ่มหมู่บ้านแห่งหนึ่งละแพงเด้อค่ะพี่น้องอยู่นี่ นี่บ้านเพิ่นอยู่แม่เพิ่นมาซื้อไว้แม่ของแฟนเพิ่นมาซื้อไว้ค่ะพี่น้อง นะ นี่ก็นี่ก็บ้านพักร้อนของเขาเจ้าคือกันค่ะพี่น้องนี่ อยู่ติดกันกับบ้านน้องสาว สงสัยเขาเจ้า กลับเข้าในเมืองแล้วคือใดบุนี่ นี่ค่ะพี่น้อง ฝรั่งกินส้มตำ ส้มตำส้มตำ <laughs> ส้มตำ
Så.
โอเคค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีครับอร่อยมากๆอาหารไทย
อร่อยมากครับ
เยตะกอด
ครับ
โอเค นี่ค่ะหน้าบ้านเขาน้องสาวเบิ่งเบิ่งเพิ่นเบิ่งดอกบักเขือเทศแม่จ้าดอกบักเขือเทศแม่ค่ะแม่นเป็นหมากกินบ่เบิดเด้อค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ เพิ่นก็มีต้นบักพริกพร้อม <laughs> ต้นบักพริกเพิ่นกำลังสิมันหนาวมันสิได้กินบ่นี่บักพริกแล้วมันอยู่ทางนอกนี่ค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ดอกบักเขือเทศ ดอกมะเขือเทศหลายนี่ นี่ก็เป็นหลังนี้นี่ก็เพิ่นนอนนี่อีกหลังนึงค่ะนี่หลังนี้เพิ่นก็พากันนอนหลังนี้ จ้านี่ค่ะพี่น้อง อ่าพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมกัน <laughs> รถลูกชายเพิ่นแล้วก็รถน้องแบงแล้วก็รถย่าจ๋า อันนี้คันนี้ของย่าจ๋าค่ะพี่น้องนี่ นี่แหละค่ะมา จ้าพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมนำกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ